สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ ตัวใหม่มาทาดอร์พร้อม skin ทอง ดาวไซด์ที่ไร้ที่สถิต
แล้วเอวพ่อจะเอสไปไหน
ทำไมกว่า 600,000 คนถึงเลือกเติมเงินกับ Clever Pay นั่นก็เพราะว่าเติม Identity V วันนี้คุ้มทันที 3 ต่อ
อุ้ย Amazing
ประหยัดกว่าเติมเองด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%แถมใส่โค้ด stardewtoon ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก
รถจริงมาจกตา
อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มากว่า 7 ปี เพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
เติมแล้วป่าจะได้รับความยุติธรรม
ทำไมกว่า 600,000 คนถึงเลือกเติมเงินกับ Clever Pay นั่นก็เพราะว่าเติม Identity V วันนี้คุ้มทันที 3 ต่อ
อุ้ย Amazing
ประหยัดกว่าเติมเองด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%แถมใส่โค้ด stardewtoon ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก
รถจริงมาจกตา
อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้ว พร้อมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจ Clever Pay มากว่า 7 ปี เพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น
เติมแล้วป่าจะได้รับความยุติธรรม
ในที่สุดตัวละครใหม่พี่มาทาดอร์สุดเอวหวานของเราก็เข้าเกมแล้วนะคะทุกคน แต่บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้คือรีบตัดมากนะคะ
เมื่อวานไลฟ์ไป2รอบรอบละ2ชั่วโมงกว่าพอไลฟ์เสร็จเนี่ยก็ไปอัดคลิปต่อกับน้องอีก6ชั่วโมงนะคะวันนี้สตาเด๋อได้นอนแค่4ชั่วโมงเอง
จริงๆแล้วใน6ชั่วโมงที่ไปอัดมาเนี่ยได้ช็อตมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวคิวจะแบ่งเป็น2 part แล้วกันนะ อันนี้เป็นแค่ part แรกนะทุกคน
ส่วนใครที่คิดว่าจะเปิดน้องนี่ไหมคิวบอกเลยน้องเล่นสนุกมากตอนแรกคิวว่าเล่นยากแต่ว่าเล่นไปเล่นมาแล้วมันสนุกอะดิเอาเราพูดมากมาเลียปากเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่านะคะทุกคนไม่ใช่อะไรเสียงจะแหบหมดแล้วอยากไปพักแล้วนี่
A few minutes later.
มาทาดอร์ตัวละครใหม่เล่นง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด
จากประสบการณ์ไปอัดคลิปหลังไมค์มากว่า6ชั่วโมงคิวสรุปได้เลยว่าขึ้นรถไฟได้แล้วไก่ปูไก่ปูโอ้ยโอ้โหยังจะนอนเข็มอีกเหรอ แล้วผมมาช่วยเพื่อนผมมาช่วยเพื่อนผมเดินมาผมโอ้ยเจ็บยาโอ้โหผ้าคูดาวผ้าคูดาวแต่ว่าเรามีไฟวิวช่วยเพื่อนไปครับสวยสวยอ๋อ กับดักกันไข่แอะ
เกือบเทละกู เกือบได้แอคละกู
อุ้ยชิบหายป้าเปิดประตูป้าเปิดประตูโอ้ยแกมึงจะไปยอดโดดให้กูเพื่อ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายผมรู้สึกโอ้ยโดนกัดไข่แล้วกู จะหรือยังจะเลิกล้มตั้งแต่5เครื่องแล้วเป็นภาระให้เพื่อนได้หรือยังแต่ตอนนี้ของไม่มีแล้วโอ้โหบิ๊กเอากูเลยฆ่ากูเลย โอ้ยน้องภาระขอลาเพื่อน มึงว่าเขามีบิงไหมโอ้ยถามเฉยๆไม่ต้องบิงจริงก็ได้ กูอีกแล้ว ตัวใหม่ได้คลิปกี่โมงโทรปลุกกูด้วย
A few minutes later.
ก็หลังจากไลฟ์เมื่อวานใช่ไหมคิวก็ไปอัดหลังไมค์กับน้องต่อมา6 ชั่วโมงได้คลิปเล่นตัวใหม่มาจุกๆบอกเลยว่าดูตาฉ่ำอะค่ะทุกคน แต่งมาขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป มองกูทุกตาเลยเถอะโดยเฉพาะ hunter เนี่ยโอ้โหเอาจริงๆเกิดแถวกลางอยู่นะเนี่ยเรารีบเข้าเครื่องกันดีกว่าค่ะทุกคนไม่ต้องใส่ใจ quick chat คิวนะคะคิวเล่นตีสี่คิวชอบส่งมั่วๆแบบนี้แหละ <laughs> แล้ว perk อเลนกูทำงานไงมีคนให้เลือกไล่เยอะแยะมันไปเลือกคนเฝ้าสุสานชาติที่แล้วทำบุญด้วยเกลือแน่ๆอ้าวแล้วเครื่องนี้ปั่นเสร็จสักทีเราไปเครื่องต่อไปกันดีกว่าโอ้โหฝั่งนู้นเขานัวกันชิบหายฝั่งกูสบายสบายแต่ว่าตอนเนี้ยกูต้องไปช่วยแล้วแหละรอก่อนนะคะฟูพ่อหนุ่มเอวหวานกำลังมาโอ้โหแล้วดูใหญ่
กินยำไหมลูกกินยำไหมลูกกินยำไหมลูก
ยายครับขอผมผ่านทางขออนุญาตผมผ่านทางหน่อยครับผมต้องช่วยเพื่อนมีอะไรแจกอีกป่ะยายมีนมอีกไหมไม่มีผมช่วยเพื่อนนะไม่มีผมช่วยเลยละกันไปเพื่อนโอ้ยบอกให้หนึ่งทีไม่ต้องห่วงถ้ายายยำมาเดี๋ยวเราช่วยพาหนีมาเร็วมันมาไหม ยังไงยังไงยังไงดิยำสาลายบ้างไปกันเถอะเพื่อนน้องแอนดรูไม่กินยำครับผม
ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรแอนดรูเพื่อนแต่ถ้าชดใช้ด้วยร่างกายได้อยู่โอเคเดี๋ยวคิวจะวางธงแดงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยายมาพังไม้อุ้ยอ้าวโอ้โหยายแม่งแก้ทางเป็นมันไม่มองไม้เลยยายครับบอกให้ผมหน่อยมันอยู่ไม่กี่วิเองโอ้โหตอนนี้ธงแดงคิวมืดแล้วไม่มีอะไรจะช่วยนายได้แล้วเพื่อนนอกจากเราจะตายแทนตอนนี้ไม่นะอย่ามาดูผมบอกโอ้โหมึงยังจิ้มไปโดนหัวแอนดูอีกเหรอโอ้โหนี่มันแม่ค้าเล่หรือว่า sniper elite มึงก็เล็งหัวแม่นเกินลาก่อนแอนดรูเพื่อนหวังว่าจะได้เจอกันในนรกชิบหายแล้วมันตีมาแล้วดอฝาแฝดคิวล้ม
ซ่อนก่อนซ่อนก่อนเดี๋ยวมาเด็ดอันนี้ต้องมารอช่วยเพื่อนแล้วค่ะเพราะมีแค่คิวคนเดียวช่วยเพื่อนได้ตอนนี้รอก่อนนะเครื่องใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึงนะเพื่อนแป๊บนึง
อันมันไปก่อนอันไว้ดีนะที่ว่าต้นไม้ตรงนี้มันใหญ่อยู่พอจะกลบความเด่นของ skin เราได้เอาละค่ะจังหวะนี้สตาร์เดอขออนุญาตบอกธงมูเลตาไม่ธงมูเตลูใช่แล้วกูตอนนี้มูเตลูนี่เนี่ยแหกออกไป ตีละยายตีสวยจุดเพื่อนไปครับไปกันเลยวู้ฮู้เอาธงแดงไปยายอ่ะอุ้ยว่าไงเพื่อนโอ้ยจับมือเราไปขอบคุณมากเลยนายแต่ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรช่วยเลย เอานายมีธงล่อหันเหรออุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะวิ่งมาทางแมสนี้นายจะตามมาหรือเปล่า เอามันมีคนเดินติด <laughs> เล่นเท่มาตั้งนานเดินเข้าไปติดโรงงานเฉยเลยอุ้ยยายใจเย็นนะยายอย่าเพิ่งมาเอาผมเลยยายใจเย็นอย่ากลับไปก่อนยายเชื่อผมกลับไปมันลุกนะไม่กลับไปมันลุกนะไม่รู้แหละกูพับก่อนเดี๋ยวยายใช้ยำสาหร่ายว้ายยาย กูมัวแต่จะง้างกูเลยไม่ได้กดเลยไฟวิวโอ้เดี๋ยวก่อนแล้วยายเอาผมเลยโอ้จิตใจทำด้วยอะไรแล้วคนที่มาล้มอยู่ในโรงงานนะยายไปเอามันดิ
อ้าวตอนนี้ไม่รักเพื่อนแล้วเหรอ
เพิ่งเลิกเป็นเพื่อนกันเมื่อกี้เลยครับยาย <laughs> กูยายไปเถอะกูกลับละยายไปยายไปขายยำขายยำ <laughs> ช่วยด้วยลูก้าคุงยายไม่อยู่แล้วช่วยฟรีมีใบ เฮ้ยขอบคุณมากมีโอกาสจะเดรคุณรีบไปกันเถอะลูก้าก่อนที่ยายจะกลับมา ยายมันมาแล้วลูก้าระวังลูก้าโอ้โห ธงคิวมันไปไม่ถึงอ่ะน้องเมื่อกี้เพื่อนอยู่ไกลคิวไปขอโทษนะตอนนี้เหลือมาทาดอ2ตัว double door อุ๊ยเสียงใช้ลากเสียงใช้ลากย่าผมด้านนี้เฮ้ย นิดเดียวเกือบไปแล้วเฮ้ยยายกลับไปเอาเพื่อนผมดิอย่าเอาผมเลยโอเคกลับไปแล้วโอ้โหรอรับเพื่อนก่อนรอรับเพื่อนก่อนมีใครพอจะรอดไหมเพื่อนเอ้ยตอนนี้ตาแดง27วินี่ถ้าเราแวะฮิวกันได้ก็น่าจะดีนี่แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้แวะฮิวแล้วนี่ถ้าไม่มีแล้วสุดหล่อก็ขอลาไปมูเตลูที่อื่นดีกว่า bye bye แล้วตานั้นรอด3แม่ Amazing มาก
A few minutes later.
มากันที่เกมที่2 skin โคตรเด่นเห็นแต่ไกลใครก็มองแต่เหมือนฮันไม่มองเราเพราะฉะนั้นเรามาปั่นนะคะทุกคน ปั่นเสร็จแล้วขออนุญาตแวะไปเก็บ stack ผ้าแดงหน่อยนะคะถ้าเรามี stack ผ้าแดงแล้วเนี่ยเราสามารถจูงเพื่อนหนีฮันได้เพราะฉะนั้นขอเก็บ stack หน่อยครับ ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยผมมาเก็บ stack โอเคกูไปแล้วแล้วเจอกันอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไงเจ๊มาเอาผมครับเนี่ยกลับไปเอาเพื่อนผมดิโอ้โหจิบหายฮันเตอร์เปลี่ยนตัว กูแค่มาเก็บ stack เฉยๆโอ้ไอ้บ้าแล้วเอาต่อจริงจังบ้าจี้อะไรกันขนาดนั้นครับพี่อันนี้ผมไม่ได้มายียวนกวนตีนเจ๊นะผมแค่จะมาเก็บ stack จริงๆเจ๊อย่าโอ้โหตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้เสียแล้วกูเหลือแค่เสียตัวเหลือแค่เสียตัวเจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็น ข้ามไปก่อนโอเคต่อไปคิวอาจจะต้องใช้ผ้าแดงแล้วค่ะทุกคนอ้าวหลงเหรอ เอ้าเฮ้ยยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ผ้าแดงล่อผ้าแดงล่อกูจะใช้ตอนไหนไม่รู้ว่าพับไปก่อนพับไปก่อนใช้ผ้าแดงล่อเลยละกันไปเจ๊ไปทางไม้พังไม้สวยแต่กูเนี่ยเดินสวนเจ๊ทำไมก่อนอุ้ยว่าแต่บ้านเล็กกูไม่กล้าไปเล่นเลยว่ะมีห้องวีปะเนี่ยมีห้องวีหรือเปล่าอุ้ยลากออกมาก่อนไม่รู้มีไม่มีไม่รู้รู้แต่ลากออกมาก่อน ข่าวล่ามาแรงลากออกดีแล้วตรงนั้นมีห้องวีชิบหาย แล้วตอนกูอยู่ต้นเกมกูก็ไม่ได้เดินไปเช็คด้วย Help me ช่วยที กูโอ๊ยอันนั้นอะไรอะผีกระสือเหรอ แอนดูเครื่องประดับป้าแล้ววะเนี่ยมันผีกระสือชิบหายเลยเฮ้ยอันนั้นก็ผีเสื้อไอ้นี่ก็ผีกระสือเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกลียดจริงว่ะไอ้เครื่องประดับบ้านี่อย่าใส่มาอีกแล้วเว้ยไอ้บ้าเอ้ยวิสวยตีเก้าอี้ช่วยเลยเพื่อนสวยครับขอบคุณครับขออนุญาตขออนุญาตอ้าวไม่ทันมันตีโดนเพื่อนซะก่อนโอ้โหกะจะพาเพื่อนแบบว่าจูงมือออกมาแบบเท่ๆโอ้อดแอกเลยกู แล้วมันก็ตามคิวต่อโอ้ยเนาะไม่กลับไปเอาคนเดิมบ้างเนาะเอาแต่กูโอ้ คิวนึกว่าจะพับไม้ทันนะไม่ได้ใช้เลยผ้าแต่ก็ยังดีที่มันเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วขอบคุณมากเลยตัวปั่น <laughs> ถ้าไม่มีนายแล้วก็จะอยู่ยังไงกันนะ โดดลากคอเพื่อนรอก่อนเครื่องใกล้เสร็จแล้ว ถ้าจะลากคอกันแรงขนาดนี้มึงบีบคอกูให้หักไปเลยก็ได้ แข็งไว้เพื่อนเครื่อง70กว่าแล้วแข็งไว้ก่อนอย่าเพิ่งล้มนะเว้ยแข็งไว้ตอนนี้โอ้โหผ้าแดงเรามี2มูเตลูเรียกมูเลตาไม่ใช่แนวมันต้องมูเตลูเท่านั้นจังหวะนี้มูเตลูมูเตโดนตีไปแล้วว้ายไปกันเพื่อน ไปเลยโอ้ยมึงจะกลับมาเอากูอีกเหรอมึงไปเอาคนอื่นบ้างอะไรวะเนี่ยที่มันบ้าอะไรกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเพื่อนจะเปิดประตูเพื่อนจะเปิดประตูยื้อก่อน แม่อย่าโอ้ยเพื่อนระวังระวังโอ้โห แม่งกลางมูเตลูใส่กันแล้วตอนนี้มูเตไปไหนนอมูเตไปไหนนอครูอุ้ยไฟวิวว้ายอุ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณมากเลยอุ้ยยังพอได้อยู่ยังมีไฟวิวอยู่ทุกคนไฟวิวไฟวิวช่วยแม่ด้วยไฟวิวแจ๋เฮ้ยไฟแจ๋ กูไม่ได้หันมาพับไม้เลยอ้าวเพื่อนออกประตูไปโอ้โหมันเท มาทาดออีกคนนึงกลับมากดหัวกูก่อนกลับมาฮิวกูก่อนเฮ้ยลูก้าออกได้ไหมเอาชิบหายมันอุ้มลูก้าแล้วกลับมาก่อนเราจะลุกได้แล้วเพื่อนเรามีผ้าแดงหนึ่ง ทันไหมวะทันไหมวะเพื่อนเพื่อนมันวางมันวางระวังโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูดูผ้าแดงไปก่อนนะแม่ ขอโทษนะเพื่อนผมจำเป็นจังหวะนี้ตัวใครตัวมันก่อนใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู โอ้โหยันวินาทีสุดท้าย ขอโทษนะเพื่อนมันต้องออกแล้ว เราลุกเองไม่ได้แล้วโอ้โหแล้ว3คนที่เหลืออยู่ตรงนี้หนังนรกแล้วมึง แล้วแบบอุ้มลูก้าหน้าประตูทันเฉยอะเสียดายเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ยังไงยังไงแอนดูรอตาแดงบ่รอตาแดงบ่อุ้ยแม่งเอ้ยมันอุ้มเลยว่ะมันอุ้มไปตีปะเนี่ย อุ้มไปหน้าเก้าอี้บ่อ้าวจะอุ้มไปวางอย่างนี้ก็เสร็จแอนดูดิครับไปเลยครับแอนดูเอ้ยมันเห็นวางปะน่ะโอ้โหมันจะมาอุ้มตีเหลือพวกเพื่อนโอเคได้พัวอยู่สวยเอาละค่ะสภาพตอนนี้เกมออกสามลาก่อนนะฝาแฝด แล้วห่วยไปออกมาทาดออีกตัวเฉย
A few minutes later.
เอาละค่ะมาต่อกันอีกสักตานะคะทุกคนโอ้โหนานๆที่จะได้ด่านแคบๆคือแบบว่าตั้งแต่ที่อัดมาเนี่ยเจอแต่ด่านใหญ่ๆค่ะทุกคนหวังว่ารอบนี้จะไม่เจอ hunter แก้ทางนะคะ ในคลิปอาจจะเกมที่3แต่เกมจริงนี่เกมที่ล้านแล้วมั้ง hunter เป็นแมรี่นะคะทุกคนบอกเลยว่าตัวใหม่นี่เล่นกับแมรี่ได้ยากหน่อยนะแล้วเขาไปไล่มาทาดออีกคนอยู่โอ้ย why not me เนาะ ใกล้เลยใกล้มากขอเก็บ stack หน่อยครับคุณแมรี่ผมขออนุญาตเก็บ stack ผมอยากจูงมือเพื่อนโอเคเรียบร้อยได้ผ้าแดงแล้วค่ะทุกคนเก็บ stack ผ้าแดงมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้เราสามารถจูงเพื่อนหนี hunter ได้นะคะว่าแต่เพื่อนวิ่งไปทางไหนเนาะ จะได้จูงมือเพื่อนมาเนาะโอเคไปคนละทางกับกูกูกลับไปปั่นต่อก็ได้โอ้ยความตื่นเต้นในชีวิตกูหายหมดเลยผมเองก็ลำบากผมก็อยากจูงโอเคเครื่องของเราปั่นเสร็จเรียบร้อยได้เวลาไปวิ่งเล่นกันแล้วทุกคนอุ้ยเขาอยู่แถวนู้นกันเลยเหรอโอ้โหพี่ก็อยู่ไกลเกินแล้วผมจะไปทันไหมครับเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมาเร็วดักรออยู่ครับผมดักรออยู่นะครับเพื่อนเพื่อนครับมาได้นะมาได้โอเคมาเลยเพื่อนมาเลยไปด้วยกันไปด้วยกัน อุ้ยเจ็บหายโอ้โหดีนะเพื่อนไฟวิวทันมีของอะไรอีกไหมครับตอนนี้สามารถวางผ้าแดงให้ได้นะแต่ข้างหน้ามันเอ้ยครับเลยครับผมวางผ้าแดงมาดูสิครับคุณฮันเตอร์เดินหนีมันไม่ดูด้วยซ้ำโอ้ยน้อยว่ะโอ้โหสายมูอย่างกูรอบนี้เรามูไม่ติดว่ะดีไม่ดีมันจะมาเอาเราแทนนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันย้ายเลยเหรอใจเย็นครับคุณแมรี่คุณแมรี่ใจเย็นคุณแมรี่ใจเย็นสิครับ กระโดดข้ามไม้ไปก่อนหนึ่ง โอ้ยแม่คุณเอาเลยฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โอ้เพื่อน cancel กระจกให้โอ้โหตกใจหมด แล้วตกใจของสตาเดอร์คือแม่งลั่นไฟวิวด้วยโอ้โห reaction แบบโคตรจะ delay โคตรจะคนแก่
A few minutes later.
มาครับผมมารอแล้วตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้ายค่ะเพื่อนกำลังปั่นอยู่แผนของเราก็คือให้แอนดรูเข้าไปช่วยแล้วเราก็จะมูเตลูจิกหัวเพื่อนออกมาทุกคนอันนี้คือแผนมาครับผมดักซุ่มรอแล้วผมพร้อมเต็มที่มาเพื่อนมาได้เลยยังไงไปด้วยกันไปด้วยกันเอานายจุงเราก่อนเหรอได้เลยเราผัดกันมูเตลูนะครับเพื่อนครับยังไงกระจกมาเลยปะล่ะกระจกไหมดักละผมดักละถ้ากระจกมาผมจะมูเตลูไปกันเพื่อนโอ้โห skill แม่งโคตรเกรียนเฮ้ยเพื่อนไปดูมันตามต่อเปล่า มันตามต่อไหมถ้าตามต่อมาเดี๋ยววางผ้าแดงดักไว้เอาเหมือนมันตามหิวเพื่อนหิวไปเอาคนอื่นแล้วหิวแล้วบทจะรอดก็รอดกูงงมากเอาแล้วว่าไงวัยรุ่นสายแงนโอ้โหแล้วเดินกลางพร้อมกันไม่โคตรน่ากลัวไอ้ตัวเนี้ยนี่มันแก๊งดักตบนี่หว่าไหนแมรี่อยู่ไหนมาเพื่อนมาพร้อมผมพร้อมโอ้โหแล้วกลางพร้อมกันอย่างนี้ยังไงครับโอ้แมรี่เดินหนีไปนู่นแล้วมันไปไล่เพื่อนตรงนู้นแล้วไปครับน้องนางแอ่นย้ายถิ่นเราย้ายไปเล่นกันตรงนู้นดีกว่า
อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้โหสภาพสมพอฮันเตอร์เดินหนีแม่งน่ากลัวมากดูไม่ง้างมาดิทุกคนโอ้โห เอ้าเพื่อนจุกหลุดแล้วนี่หว่าแล้วแมรี่หายไปไหนอะมันเปลี่ยนไปเอาลูก้าเหรอ มันทำไปทำไมวะมันทำไปเพื่ออะไรวะ เพื่อนกูสมองไหลละเลิกเล่นก่อนหิวมึงฮันเตอร์หลุดปะวะหาไม่เจอเอานั่นไปไล่นักโทษจริงด้วยโอ้โหไอ้นั่นก็โดนไล่ไม่ร้องเลย อย่าทำเพื่อนผมนะครับคุณแมรี่อย่าทำเพื่อนผมโอ้โหแล้วมึงไปชนตูดเขาทำไมวะโอ้โหเดี๋ยวเครื่องสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ด้วยไงจุดเลยไหมครับเพื่อนจุดเลยก็ได้ครับ โอเคขอบคุณลูก้ามากที่อุตส่าห์ปั่นให้เพราะฉะนั้นออกประตูไปด้วยกันเถอะมานี่เลยเขาตามมานี่ต่อปะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาตามมาเดี๋ยวเราวางผ้าล่อให้เพื่อนแล้วตอนนี้คิวก็มีไฟวิวกะจังหวะไฟวิวสวยเลยนะสตาร์เดออ้าวไม่นะนักโทษไม่นะ อันนี้ warp มาเลยไหม warp มาเจอผ้าแดงนะโอ้โหมันไม่ warp มันไม่เอาแล้วคุณไม่ไฟวิว ทุกคนเชื่อไหมคะกดไฟวิวยิกๆเลยค่ะมันบ่ออกรีเฟกคนแก่อีหลีเด้ฝากที่เหลือด้วยนะเพื่อนเราขออนุญาตลุงเองแป๊บนึงเอ้ยอันนี้จะมาฮิวเหรออย่าฮิวเดี๋ยวมันเห็น อย่าให้มันเห็นดิเดี๋ยวลูกเองได้ลูกเองได้อาจิบหายมันใช้กระจกเพื่อนระวังอุ้ยสวยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปเปิดประตูต่อให้นะรหัสอะไรนะ13566969464656566969มั่วแล้วกูประตูใกล้เปิดแล้วเพื่อนช่วยได้วิ่งมาเลยเดี๋ยวรอรับเดี๋ยวผมรอรับได้ครับ 90% แล้วโอ้โหแล้วตาแดงก็อยู่นานเหลือเกิน อ่ะเรียบร้อยประตูเปิดสตาเด๋อมึงยังมีไฟวิวอยู่เด้อจำไว้เด้อใช้ไฟวิวเด้อเพื่อนครับเพื่อนครับมาเร็วออกประตูกันไปด้วยกันไปด้วยกันมาเอ้าทำไมตัวคิวมันสไลด์ออกประตูอ่ะ คิวกะว่าเอามาไว้บักหน้าประตูเฉยๆไม่ได้จะออกโอ้โหตัวกูสไลด์ออกไปแล้วนั่นไงเพื่อนกูตุยอีกแล้ว ฝาแฝดกู ขอโทษเด้อมาทาดอ no more double door แล้วตอนนี้เหลือแค่ one door แล้วอยู่อ่ะแต่อย่างน้อยเสียสละหนึ่งได้ออกสามจากได้ออกสี่ จะบ้า เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นขายเท่นะคะทุกคน
อร่อยจนเปรี้ยวแสง อร่อยจนเปรี้ยวแสง
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ